ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ถือโอกาสเลยแล้วกันนะครับ เปิดรายการขึ้นมาเป็นรายการใหม่เลยนะครับ ก็คือรายการตัวหาหุ้นรายกลุ่มนะครับ ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่คัดหุ้นเป็นกลุ่มมาให้เนาะว่าเอ๊ะช่วงนี้เราจะลงทุนกับหุ้นกลุ่มไหนดีนะครับ แล้วก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินนะ ก็อาจจะคัดแค่บางตัวเข้ามาให้นะ ที่รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ บวกกับ มันอาจจะแตกต่างกับหลายๆรายการนะครับ ที่เขาเอาทรงสวยๆมาแนะนำนะ แต่ตอนนี้เราจะเอาทรงแย่ๆมาแนะนำเพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าไอ้ทรงแย่ๆเนี่ย พอเวลาดีดกลับตัวขึ้นมาเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่า นะครับ หรือเป็นบางตัวที่ช่วงนี้คิดว่าน่าจะได้อานิสงส์นะครับ ก็เลยจะเอามาแนะนำนั่นเองก่อนจะไปเริ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย โอเค ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาขอเล่าก่อนนะว่าในส่วนของรายการนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตทั้งกลุ่มก่อนเนาะว่าตอนเนี้ยที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีกลุ่มอะไรบ้างนะครับ ก็ จากด้านซ้ายกับด้านขวานะด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเป็น ไอช่องเขียวๆเหลืองๆส้มๆแดงๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ heat map นะครับ เหมือนกับจุดบอกว่าในแต่ละกลุ่มอะ ตอนเนี้ย ถ้าตัวไหนเขียวเยอะนะครับ แสดงว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะ บวกขึ้นมานะครับ แต่ถ้าตัวไหนเนี่ยยังมีติดแดงติดส้มติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็นขาลงบ้าง ตัวที่ไซด์เวย์บ้างนะ ดังนั้นเราก็จะออกภาพประมาณนี้นะครับ มีทุกกลุ่มเลยให้ทุกคนเห็นเนาะ จากนั้น ถามว่ารอบนี้นะครับที่มาร์คแนะนำเนี่ยถือว่าเป็น EP 1นะครับสำหรับรายการนี้ก็แนะนำกลุ่มไหนก่อนอ่ะ จริงๆมันก็มีหลายกลุ่มนะเนี่ยถ้ามองไปแล้วนะอ่ะกลุ่มการเงินเป็นยังไง นะครับกลุ่มการเงินเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มครับเป็นกลุ่มแบงก์กลุ่มไฟแนนซ์แล้วก็กลุ่ม insurance ก็คือกลุ่มประกันเนาะ ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจครับเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มที่ช่วงนี้ดอกเบี้ยกำลังจะมาถูกไหมกลุ่มนี้เขาก็จะได้อานิสงส์เนาะในกลุ่มข้างในมันก็จะแบ่งเป็นย่อยๆย่อยๆย่อยๆออกมาเนี่ยถือว่าเยอะนะเนี่ยเป็นสินเชื่อที่มาใส่ไว้นะครับก็จะเป็นพวกประกันภัย แต่ที่มาจะโฟกัสในรอบนี้ EP 1เนี่ยขอโฟกัสในกลุ่มบริการก่อนนะครับการบริการเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณดังนี้นะครับก็จะมี6 sector เนาะหรือ6กลุ่มย่อยนะครับก็จะมีในพวก retail ถูกไหมครับ Commart ไอตัว Com เนี่ย Com M เนี่ยก็คือแก๊ง retail ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับแล้วก็กลุ่ม Health นะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนาะ Transport กลุ่มขนส่งต่างๆนะครับโลจิสติกเนาะแล้วก็จะมี media นะครับแก๊งสื่อแก๊ง entertainment ของเรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ tourism โอ้แก๊งเนี้ยจะเป็นแก๊งที่กระทบมานาน <laughs> ตั้งแต่โควิดยังไม่ฟื้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว PROF นะครับหรือว่าตัว Professional Service เนาะหรือว่าการบริการแบบพิเศษ นะครับถามว่าในกลุ่มนี้มาโฟกัสตัวไหนรอบนี้นะครับก็ขอย่อยไปที่การขนส่งก่อนนะครับการขนส่งเนี่ยก็จะมีทั้งในกลุ่ม เรียกว่าสนามบินนะครับ แล้วก็ในกลุ่มขนส่งพวกเดินเรือขนส่งโดยรถขนส่งโอ้มีหลายรูปแบบเนาะ และโอ้โหเห็นว่ามีหลายตัวมากเลยเนี่ยไล่ตั้งแต่ตัว A ไปจนถึงเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าเดียวด้วยนะมันมี2หน้านะครับ อีกหน้านึงเนี่ยก็จะมีแบบย่อยลงมาอีกหน่อยนึงเนาะ ถามว่ารอบนี้มาร์คโฟกัสตัวไหนนะครับก็ขอลง detail ไปที่5ตัวเท่านั้นนะครับ ที่โฟกัสก็คือเตรียมมาแล้วส่วนหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวไปดูหน่อยซิมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับที่อยากจะโฟกัสเลยรอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวไว้นะ ถามว่าทำไมถึงมาโฟกัสตัวไว้นะครับตัวไว้เนี่ยจริงๆมาร์คมองกรอบภาพนี้นะแท่งเนี้ย เนี่ยกรอบเนี้ย แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเอาเว้ยมันเริ่มประชิดนะครับเริ่มประชิดแล้ว นะตีเส้นเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วว่า ทรงของกรอบเนี่ย น่าจะออกเป็นคล้ายๆกันนะครับดังนั้นเลยคิดว่าเอ้ยก็น่าจะสนใจนะในรอบนี้นั่นเองเนาะบวกกับ ช่วงนี้กลุ่มขนส่งมันกระทบหนักอยู่แล้วเพราะว่าค่าน้ำมันถูกไหมค่าน้ำมัน มันกระฉูดอะค่าน้ำมันมันขึ้นไม่หยุดนะแล้วก็ในส่วนของค่าระวางเรืออะไรพวกนี้มันมีการขยับ นะครับดังนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะถ้าเราจะเริ่มวางแผนในตัวไว้นะ อ่ะ ตัวไว้รอบนี้มาจะใช้กรอบนี้นะครับในการเป็นตัววัดเนาะวัดกับเขาในรอบนี้นะสำหรับตัวไว้แนวรับนะครับอาจจะขอใช้ในกรอบลึกนิดนึงนะประมาณ 12.3 นะครับ stop loss 11.5 แนวต้านมองไว้ที่ 16.7 ถามว่าต้านตรงนั้นถึงไหมก็คิดว่าอาจจะยังไม่ถึงนะครับอาจจะใช้ต้านในโซน 14.8 ตรงโซน 14.8 14.9 ในโซนนี้ น่าจะดีกว่าเนาะดังนั้นการวางแผนของตัวไว้เนี่ยถ้าใครที่จะลองรับแล้วก็เล่นรอบกันในรอบนี้นะครับตัวไว้ก็น่าสนใจในกรอบนี้ตัว RSI ของเขาน่าสนใจยิ่งกว่านะครับเพราะเขาย่อลงมาค่อนข้างลึกนะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเด้งมาคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยนะตัวไว้ นะครับยิ่งเห็นตรงนี้น่าสนใจแล้วนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ ไอตัวสกอร์นะครับที่เขาให้กัน ในบทวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยตัวไว้เนี่ยถือว่าค่อนข้างออกมาดีนะ เพราะว่าในส่วนของสัดส่วนรายได้ของเขาอะครับมันก็ยังไม่ได้ drop อะไรมากมายนะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะมีไม่ growth มากแต่ว่ายังพอทำกำไรได้ มันเลยดูน่าสนใจเนาะ ดังนั้นไปเลยครับตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจเราจะเล่นกันในกรอบนี้ถือว่าย่อมาสักพัก น่าจะลุ้นเด้งได้ในสั้นๆนะ เอาเข้า favorite ไว้นะครับไปต่อตัวที่2นะครับตัว III นะครับหรือว่าตัว Triple I นั่นเองนะตัว Triple I เนี่ยก็ถือว่า ออกเป็น sideway นะครับแต่เป็นภาพของ sideway ที่ใช้เวลามาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่เดือนกุมภานะครับจนออกมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ไปไหน ตัวนี้จริงๆอ่ะถามว่ามาร์คชอบตรงไหนนะครับมาร์คชอบในโซน11 บาท <laughs> เอาจริงๆชอบในโซนนั้นมากๆนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเรามองในกรอบใหญ่แท่งนี้ เขาไปแล้วไง ตอนนี้มันเป็นการย่อนะครับตรงนี้แหละพอเขาย่อเนาะมันจะทิศทางมันจะไม่เหมือนกับตอน ตัวไว้นะครับที่ผ่านมานะดังนั้นกรอบของตัว III เนี่ยมันเลยลึกกว่าตัวไว้นะครับใครที่อยากจะรออาจจะต้อง ไม่รู้ว่าจะทำใจรอได้ไหมนะเพราะว่ามันอยู่ในโซนกรอบนี้เลยอ่ะ 12.7 นะครับอาจจะลึกลึกมากเนาะมาก็ไม่รู้ว่ามันจะย่อลงมาถึงเมื่อไหร่นะแต่คิดว่าถ้าอยู่ในกรอบเนี้ยเอ้ย น่าสนเว้ยนะครับน่าเอาน่ารับนะครับสำหรับตัวนี้ เนาะบวกกับให้ไปดู net income นิดนึงนะครับ net income เนี่ยที่มันทำเป็นภาพ sideway เพราะว่ามันค่อนข้างเสถียรแล้วก็ค่อนข้างนิ่งนะครับอยู่ที่110ล้าน average นะครับแต่ก่อนหน้านี้ที่มัน growth ขึ้นมาตั้งแต่ราคา9บาทดันขึ้นมาถึง10กว่าบาทเนี่ยเพราะว่า มูลค่า40ล้านที่เขาเคยทำได้ในปี2020นะครับเพราะว่า2022เขาโตขึ้นเห็นไหม ขึ้นถึงเท่าหนึ่งเลยนะก็คือจากไม่ใช่เท่าหนึ่งดิเกือบ2เกือบ3เท่าอ่ะขึ้นจาก40ล้านขึ้นเป็น112ล้านอ่ะ ดังนั้นราคาเนี่ยมันก็ดันจาก เนี่ยจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันก็ดันจากโซนกรอบนี้นะครับในปี2020ตรงนี้6บาท6 3เท่าก็เท่าไหร่18ถูกไหมมันก็ถึง18บาทอันนี้ก็เป็นปกตินะครับการคำนวณมูลค่าแบบหยาบๆเลยนะไม่ได้มองถึงงบไม่ได้มองถึงทิศทางเลย นะครับดังนั้นก็ น่าจะวางแผนกันประมาณนี้เนาะส่วนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15.4 นะคิดว่าน่าจะมีโอกาสถึง RSI ตอนนี้นะครับก็อยู่ในโซน40ดังนั้นก็โอกาสรับได้เนาะแถมเพิ่งปันผลออกมาแล้วด้วย นะครับสำหรับ III อันนี้มาก็ตามเหมือนกันตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับไปต่อตัวต่อมาครับ RCL ตัวนี้นี่เรียกว่า ถามว่าชอบสุดไหมก็เรียกว่าชอบสุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ ถ้าเราเห็นนะไอ้พวกเดินเรือเนี่ยสิ่งที่มันขาดเลยมันขาดคอนเทนเนอร์นะครับไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวชูเลย ในคอนเทนเนอร์ในรอบนี้เนาะ ตอนนี้ภาพเริ่มเป็น sideway down นะครับการที่เป็น sideway down เนี่ยมันก็เป็นโอกาสของพวกเรานี่แหละ เนาะเพราะว่าเราเข้าไม่ทันเขาหรอกนะก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยที่มันดันราคาของเขาขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่16ไม่ใช่16ไอตอน5บาทตัวเนี้ยดันมากี่เท่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับแต่งบเขาโตจริงนะถ้าดูเนี่ยโตแบบโคตรก้าวกระโดดนะครับ ดังนั้นตอนนี้มันโตมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ แล้ว นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์นะครับว่าการเติบโตของตัว RCL เนี่ยมันอาจจะเป็นการเติบโตที่นิ่งแล้วค่อยๆ drop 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 ลงไปเรื่อยๆเพราะว่า เนื่องจากการขนส่งเนี่ยมันดีแหละครับมันเติบโตแหละครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอทุกอย่างมันคงที่รอบเรือสามารถเข้าออกได้ทุกปกติ ประเทศทุกประเทศเปิดทำการนะครับตู้คอนเทนเนอร์มันก็จะไหลวนเวียนเนาะดังนั้นก็ ตัวเนี้ยมันก็จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็เสถียร นั่นเองนะครับถามว่ามองยังไงนะครับกับตัว RCL จริงๆตัว RCL เนี่ย ถามกรอบที่ชัดเจนนะมันจะอยู่ในกรอบล่างเลยแต่ มันก็มีจุดดึงดูดสายตาของม้าเหมือนกันตรงนี้นะครับก็คือกรอบตรงเนี้ย เนี่ยไอ้3กรอบเนี้ย ที่มันชนแล้วมันเด้งกลับชนแล้วมันเด้งกลับรอบนี้เลยรู้สึกว่าเอาวะ เธอถ้าเธอจะมาแบบนี้นะฉันก็จะเตรียมพร้อมและก็รอนะครับตัวนี้แนวรับให้ไว้ที่40ครับ Stop Loss อาจจะใช้กรอบในโซนนี้นะครับ 37.25 ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ในโซนกรอบประมาณ 46 ถึง 48 บาทนะครับในกรอบตรงนี้ เนาะดังนั้นเพื่อนๆก็ลองดูนะตัว RCL เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีดู RSI สิช่วงนี้ RSI หลายตัวเนี่ยถือว่าลงมาต่ำแต่ถามว่า ถ้าเราเห็นแบบนี้ใส่เลยไหมลุยเลยไหมอาจจะไม่ใช่นะครับเราอาจจะต้องมาดูแผนที่เราวางไว้เนาะดังนั้นเราก็จะต้องวางแผนกันแบบนี้เป็นรอบๆไปนะครับ โอเค RCL จบไป JWD ตามมานะครับตัวที่2โอ้โห2วงนี้เห็นชัดเจนนะก็คือมันตัวหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานั่นแหละเนาะ ดังนั้นตัวนี้นะครับ แนวรับรอบนี้อาจจะใช้ รับกรอบนี้เลยนะกรอบที่เคยวงไว้ที่เป็นจุดแบบ duplicate กันมาเลยเหมือนก๊อปเนี่ยจุดก๊อปปี้กันมาเลยเนี่ย นะครับอาจจะใช้กรอบนี้เนาะ 12.8 ครับเป็นแนวรับนะครับ stop loss เนี่ยขอลึกเลยนะ stop loss อยู่ที่12 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็เพื่อนๆก็ลองดูว่า ถ้ามันขึ้นไปถึง10เส้น15 บาทตัวนี้อาจจะต้องขายไปก่อนเนาะเนี่ยให้ดูตอนนี้ RSI จริงๆเริ่มมีการเชิดนะ มีสิทธิ์จะเด้งในสัปดาห์หน้านะครับตัวนี้ อ๋อเพื่อนๆก็ต้องลองดูว่าเพื่อนๆรับไปหรือยังนะก็ถ้ารับไปแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่ต้องถัวนะครับในโซนนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้ แนะนำดีแน่ๆนะครับ <laughs> ดีแน่ๆบอกเลยนะสำหรับตัวนี้ โอเค ไม่พูดเยอะเนาะ ให้ดูงบนิดหน่อยนะครับตัว JWD เนี่ยมันย่อลงมานิดนึงนะครับจาก170ล้านที่ช่วงพีคของเขาเลยนะที่ การเดินแบบทุกอย่างมันปกติ นะครับสามารถขนส่งได้เต็ม full steam ตัวที่เป็น System สามารถ ทำงานได้ดีเก็บค่า Service Charge ได้เยอะนะครับแต่รอบนี้ที่รายได้มันลดเพราะว่าตัวค่าน้ำมันนะครับมันสูงจริงๆเพราะว่า JWD เนี่ยถือว่าใช้ตัวน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะในการขนส่งนะครับ โอเค ลุยต่อนะครับอันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว nyt นะครับหรือว่าตัวนำยง ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ อาจจะถ้ามองถึงไซส์นะ ถ้าเราเปิดกลับไปย้อนกลับไปดูเลยตัว heat map เดี๋ยวไปให้ดู heat map ตัวนำยงเนี่ยถือว่าเพื่อนๆเห็นไหม ตัวอยู่ตรงโซนนี้นะครับกรอบนี่แบบน้อยๆตรงนี้ ไหนล่ะนี่อยู่ในกรอบนี้โอ้ยมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าตัวมันเล็กมากนะครับแต่ว่าอยู่ในกรอบนี้นะ เนี่ยกรอบจิ๊ดเดียวอยู่ข้างล่างเนี่ยเล็กๆนะครับในกรอบข้างล่างดังนั้นมันเป็นตัวเล็กมากนะ ก็เป็นตัวเล็กก็เลยเอามาสุดท้ายนะถามว่าทรงเป็นยังไงตอนนี้ sideway นะครับแต่เป็น sideway ที่ มีความดึงดูดสายตาเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันย่อมาได้แบบ ย่อได้น่าสนใจอ่ะเพราะช่วงนี้เรากินกันแบบสั้นๆถูกไหมเล่นระยะสั้นๆเนาะแต่กรอบที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์นะครับก็ขอเป็นกรอบนี้นะครับ แท่งนี้ เนาะดังนั้นแนวรับมันจะลึกลงมาหน่อยนะครับก็อยู่ที่โซนประมาณ 3.84 นะครับในกรอบตรงนี้เลย นะ โอ้ถามว่ามันจะย่อลงมาถึงเหรอมันจะใช้เวลาถึงเหรอ ก็อันนี้ตอบไม่ได้เลยนะครับว่าถึงไหมแต่ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับถ้าใครที่จะใช้กรอบ ตรงกรอบเนี้ย เนี่ยกรอบเนี้ยในการวิเคราะห์เพราะว่ามันขึ้นพักใช่ไหมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งกลับขึ้นไปอันนี้ก็มีสิทธิ์ครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะแต่ว่ามารู้สึกว่ากรอบเนี้ยมาร์คชอบมากกว่า นะครับเพราะว่าดูจาก volume แล้วก็ทิศทางของเขาเนี่ย ชอบแบบนี้มากกว่าก็เอาแล้วแต่สไตล์คนเลยนะครับใครชอบแบบไหนก็ลองดูแบบนั้นส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ต้านนี้ครับ 4.52 เนาะสำหรับตัวนำยง RSI ตอนนี้เป็นไงตอนนี้กลุ่ม Transport ถือว่าต่ำมากนะครับอยู่ในต่ำกว่า 40 เนี่ยเรียกว่าเก๋กูด very good เลยเนาะตัวนี้งบนะครับมีการขึ้นขึ้นลงลงก็ค่อนข้างสวิงแหละ นะครับก็เป็นในกลุ่มขนส่งนะครับทิศทางก็จะออกมาในภาพเดียวกันคล้ายๆกันเนาะช่วงนี้ก็ ราคาน้ำมันขึ้นมันย่อ เราก็ไปรอรับนะครับ ดังนั้นภาพที่เราเห็นมันก็จะออกมาประมาณนี้นั่นเอง ก็ถือว่าได้ไป5ตัวเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านกันดูเดี๋ยวเปิดให้ดู heat map อีกทีนึงนะครับ สำหรับ ตัว หาหุ้นนะครับตามกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็จะมีตัว heat map มาให้ดูก่อนเนาะว่าในแต่ละครั้งที่เราเอามาเนี่ย heat map แต่ละตัวเป็นยังไงแล้วก็เราเลือกตัวไหนมาซึ่งจริงๆมันมีหลายตัวนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำกลับไปดูได้เลยทำการบ้านเพิ่มเติมได้เลยแต่อันเนี้ยมารู้สึกว่าทรงไอ้5ตัวเนี้ยมันเป็นทรงที่ คือมาร์คค่อนข้างตามอ่ะพอตามแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจเลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับแต่ทางที่ดีไปดูงบการเงินเขาสักนิดนึงนะครับไปดูผู้บริหารสักหน่อยนึง แล้วก็ไปดู Opp Day อันนี้สำคัญเดี๋ยวมาจะไปนั่งไล่ดู Opp Day นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับในเพจก็มีนะครับก็ฝากกันไปติดตามกันด้วยแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ